สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Qubits Wars The Tutorials นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะอธิบายถึง การดำเนินการ CNOT นะครับ วิธีการดำเนินการนะครับ เราทำเพื่ออะไรนะครับ และ ทำอย่างไร และสุดท้ายแล้วก็คือผลของการวัด Qubit ที่มีการดำเนินการ CNOT เนี่ย เราจะวัดมันได้อย่างไรนะครับ ฉะนั้น CNOT เนี่ยหรือที่เราเรียกชื่อเต็มว่า Control Not นะครับ เป็นการดำเนินการที่ อย่างแรกเราต้องเข้าใจว่ามันทำที่บนบริเวณพื้นที่ที่เรียกว่า CNOT Zone นี้เท่านั้นนะครับ ในเกมนี้ และ มันจะทำหน้าที่เป็นตัวเหมือนกับ Control นะครับ ควบคุม Qubit ของคนอื่นนะครับ ด้วย Qubit ที่เราเลือกให้เป็นตัวควบคุม ฉะนั้นวิธีการดำเนินการ CNOT นะครับ ก็คือ เรา จะ ต้องใช้การ์ด2ใบนะครับ การ์ดใบแรกก็คือการ์ด Control นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเป็นจุดแบบนี้ และการ์ดอีกใบหนึ่งครับ ก็คือการ์ด Pauli X นะครับ หรือว่า H gate ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการ เปลี่ยนสถานะจาก 0 เป็น 1 หรือจาก 1 เป็น 0 นะครับ วิธีการใช้งานครับก็คือ สมมุติว่าเรานั้นนะครับจะต้องการที่จะ ทำการ CNOT นะครับ2 qubit นี้เข้าด้วยกัน นะครับ เราลองอ่านค่าก่อนนะครับ qubit แรกด้านบนสุดนะครับ ก็คือจาก 0 ผ่าน x กลายเป็น 1 ผ่าน Hadamard กลายเป็นลบ ผ่าน Identity ยังคงเป็นลบเหมือนเดิม ผ่าน z กลายเป็นบวก แปลว่าตอนนี้เนี่ยด้านบนนี้นะครับ ก่อนที่จะ CNOT นั้นอยู่ในสถานะบวก มาดู qubit ด้านล่างครับ จาก 0 ผ่าน Hadamard กลายเป็นบวก ผ่าน z กลายเป็นลบ ลบผ่าน Hadamard กลายเป็น 1 1 ผ่าน not กลายเป็น 0 แปลว่าก่อนเข้า CNOT เนี่ยสถานะตรงนี้อยู่ในสถานะ 0 นะครับ ฉะนั้นตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าด้านบนคือสถานะ บวก และข้างล่างคือสถานะ 0 นะครับ ฉะนั้นเราต้องการจะให้ qubit ด้านบนนะครับทำหน้าที่ control qubit ด้านล่างนะครับ ฉะนั้นเราก็ ต้องใช้ CNOT ครับ วิธีการก็คือ ต้องใช้ทางการ์ด control และการ์ด not นะครับ ต้องใช้ทั้งคู่นะครับ ลงออกมา ประกาศแก่คนอื่นว่าฉันจะเล่น CNOT นะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะ เอา control 1 ตัว กับ not อีก1ตัวไปวาง นะครับ ตัวที่วาง control จะถูกเรียกว่า ตัว control นะครับ และตัวที่วาง ตัว X gate ไว้จะถูกเรียกว่า target นะครับ หลักการทำงานของ CNOT ก็คือถ้า control ออก 1 target จะต้อง ถูกดำเนินการด้วย not อีกครั้งนะครับ ถ้า control ออก 1 ที่ target จะต้องดำเนินการ not แต่ถ้า control เป็น 0 target ไม่ต้องทำอะไรนะครับ คราวนี้นะครับมาดู เราจะอ่านค่า CNOT คู่นี้นะครับ วิธีการอ่านนะครับ เริ่มอ่านที่ target ก่อนก็ได้นะครับ ก็คือ จาก target เมื่อกี้ตรงนี้เป็น 0 ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็น 0 เราก็ เอา 0 ไปวางไว้ก่อนเลย เพื่อให้รู้ว่า ตรงเนี้ย target เป็น 0 นะครับ จากนั้น control เนี่ยอยู่ในสถานะบวก สถานะบวกแปลว่าอาจจะออก 0 หรือออก 1 ก็ได้ นะครับ เราเรียกว่าอยู่ในสถานะ superposition นะครับ หรือซ้อนทับกันระหว่าง 0 กับ 1 เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอสถานะบวกนะครับ เราก็ต้องทอยลูกเต๋านะครับ ฉะนั้นการทอยลูกเต๋านั้นเนี่ย เราก็ทอยลูกเต๋า แบบนี้นะครับ อันนี้ทอยลูกเต๋าปุ๊บทอยออกมาได้ ตั้งแต่ 4 ถึง 6 ถ้าทอยได้ 1 ถึง 3 นะครับ แปลว่า ผลการวัดได้ 1 ได้ 0 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตั้งแต่ 4 ถึง 6 แปลว่าผลการวัดออกมาได้ 1 นั้นตอนนี้เนี่ยผลออกมาได้ 6 ก็คือวัดได้ ออกเป็นแต้มสูงนะครับ หรือก็คือ 1 เราก็จะเอา 1 เนี่ย ไปวาง พอ 1 วางปุ๊บ ผลของ CNOT จึงทำงานทันที เพราะว่า Control เป็น 1 นะครับ not จะทำงานเปลี่ยนจาก 0 ตัวนี้ ให้กลายเป็น 1 ฉะนั้น state ที่ออกตรงนี้ จะกลายเป็น state 1 กับ 1 แบบนี้นะครับ อีกรอบนะครับ แน่นอนนะครับ การทำอีกรอบนั้นอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะครับ อาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ เพราะว่าข้างบนนั้นมันเป็นสถานะบวก อาจจะออกรูปแบบไหนก็ได้เนาะ นะครับ สมมุตินะครับ สมมุติแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย ผมเปลี่ยน gate นิดนึงนะครับ เพื่อความจะได้เข้าใจง่าย ๆนะครับ อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างล่างเนี่ยเป็นสถานะ1อยู่นะครับ แล้วต้องถูก CNOT แบบนี้ นะครับ เรา ก็เริ่มจากการตัวที่ถ้าเป็น target เนี่ย เราวางไว้ก่อนนะครับ วางไว้ก่อนจะพลิกหรือไม่พลิกเดี๋ยวค่อยมาดูว่า control ออกอะไร ฉะนั้นเราวางตัวนี้ไว้ นี่1นะครับตามนี้ เสร็จแล้วตัว control นะครับ control เนี่ยเป็นบวก สถานะบวกจะต้องทอยลูกเต๋า สถานะบวกสถานะลบเหมือนกันนะครับคือต้องทอยลูกเต๋า เราก็ทอยลูกเต๋าครับ ได้3ครับ ได้3คือ1ถึง3แต้มต่ำนะครับก็คือ ออก0นั่นเองนะครับฉะนั้นตัว control นั้น ออก0ครับ พอตัว control ออก0ปุ๊บ ตัวที่เป็น target ไม่ต้องทำอะไรเพราะว่า control ไม่ทำงานนะครับ control ไม่ทำงาน เราก็จะได้สถานะ0 1ออกมาแบบนี้ นะครับ อ่ะคราวนี้ลองถ้าสมมติว่าตัว control ไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นสถานะซ้อนทับล่ะ นะครับมันจะเป็นยังไง ถ้า control ไม่ได้อยู่ในสถานะซ้อนทับเช่น กลับกันสมมุติว่าผมลง control เนี่ย เป็นข้างล่างเป็นนี้ และอันนี้เป็น target นะครับ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอันนี้เป็น1เนาะนะครับเป็น1อันนี้เป็น target เนี่ยเป็นสถานะบวก นะครับวิธีการนะครับ ก็คือ อ่าน target ก่อนนะครับ target ตรงนี้ได้อะไรสถานะบวกต้องทอยลูกเต๋านะครับฉะนั้น เราทอยลูกเต๋าก่อนเลย ออกมาได้4นะครับแปลว่าตัว target นั้น เป็นสถานะ1จากนั้นมาดู control ครับ control เนี่ยไม่ได้เป็นสถานะซ้อนทับ control เป็น1อยู่แล้วเพราะฉะนั้น เราก็ เอา control มาวาง แต่พอ control ออก1ปุ๊บมันก็จะทำงาน โดยการไป พลิก target ให้เปลี่ยน ค่า จากที่เป็น1ให้กลับเป็น0อีกรอบแบบนี้ นี่คือวิธีการเล่น Control Not นะครับ ซึ่ง Control Not นั้นสามารถที่จะเล่นได้ในช่วงปกตินะครับและตอนช่วงที่โซน Simple Gate เนี่ยเต็มแล้ว ก็ยังสามารถเล่นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่า Qubit 1 Qubit นั้นก็คู่หนึ่งก็สามารถทำ Control Not ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นในเกมนี้ นะครับฉะนั้นอาจจะมีใครสักคน Control ตรงนี้ แล้วก็ Not ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนช่องข้างหน้านี้นะครับ สำหรับ Advanced Mode นั้นเราสามารถที่จะใส่ Hadamard เข้าไปด้วยได้นะครับ วิธีการก็คือเราก็ทำเหมือน Control Not ครับแต่ว่าคราวนี้คือใส่ Hadamard เข้าไปพร้อมกันเลยคือเล่น3ใบพร้อมกันเลยก็ได้ Control Not หรือ Control Not Hadamard แล้วก็ เอา Hadamard ไปนะครับเราอาจจะ เอา Hadamard ไปไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนให้มันให้กลายเป็น สถานะที่ ตัวนี้เป็นสถานะอะไรเดี๋ยวเป็นสถานะ 1 อยู่ใช่ไหมครับ เราก็ต้องการให้เป็นสถานะลบ นะครับก็สถานะลบแล้วก็ Control not ก็ได้นะครับแบบนี้ถือว่าได้ครับ